I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปไหนกันดีนะ อ๋อ วันนี้มันมีอีเวนต์นี่ทุกคน เดี๋ยวนะ ก็มีเรืออับปางนะครับ มีห้องทดลองท่าเรือ เดี๋ยวผมจะไปด้วยนะ แต่ว่าไม่น่าจะเป็นคลิปนี้นะครับ อ่า ไปที่การแข่งขันตกปลาก็ยังไม่ได้ไปนะ แล้วก็จะไปที่นี่ครับ บททดสอบชุมชนนะ ผมว่าไออีเวนต์บททดสอบชุมชนเนี่ยมันน่าจะมาแทนอีเวนต์ชุมชนไปแล้วล่ะ <laughs> นะครับ อ่ะมา ก็เดี๋ยวขอเตรียมของเพื่อที่จะไปที่ถิ่นฐานหน่อยนะครับ เราจะไปเอาไม้ไปเรื่อยนะ แล้วก็เอาเหล็กเป็ดหลอมเป็นเหล็กแท่งสามเหลี่ยมนะครับ ค่อยๆทำกันไปทุกคน คิดซะว่าผมทำรอทุกคนแล้วกันนะ ที่ผมช้าๆเนี่ยนะ อ่ะโอเคนะครับ คือตอนนี้ผมเตรียมอาวุธไว้เพื่อที่จะไปลุย แต่ผมคิดว่าอาวุธแค่นี้ไม่น่าจะพอ มาครับ ไปรับของฟรีก่อนนะ อย่าลืมมารับของฟรีที่นี่ทุกวันนะครับ สำหรับใครที่สร้างถิ่นฐานแล้วอะ จะใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะ แต่มารับไว้ก่อนก็ดีนะครับ เอ่อ กุญแจยังไม่พอที่จะสุ่มนะ ทหารรับจ้างนะครับ เราก็ไปตรงอื่นก่อน ถ้าทำกำแพงเลเวลสี่ได้เราก็สามารถอัพทหารรับจ้างเราให้เก่งขึ้นกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่านั่นแหละ เรายังทำกำแพงเลเวลสี่ไม่ได้ไง ก็คงต้องมานั่งคราฟของอะไรพวกนี้ไปก่อนนะครับ ระหว่างที่เรารอเราก็ไปเล่นอย่างอื่นก่อนได้ มา โอเคครับ เรียบร้อย ถิ่นฐานสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดึกๆค่อยไปเก็บอีกที อ่า ของพอไหมเนี่ย ต้องพกปืนพกอะไรไปอีกหรือเปล่า กล่องพยาบาลไม่น่าพอ ผมกำลังดูอยู่นะว่า ถ้าเราเจอไอ ถ้าสมมติผมไปที่ห้องทดลองท่าเรือแล้วเจอบัฟปิดกับดักนะครับ ผมก็จะเล่นต่อ แต่ถ้าไม่เจอบัฟปิดกับดัก ผมก็จะไม่เล่นนะทุกคน เพราะอะไร เพราะว่า อ่า ถ้าเราเจอกับดักในเกมผมว่าผม ผมไม่เล่นดีกว่า มัน มันโหดเกินนะ มันเล่นยากด้วยนะครับ ผมมีหมาเยอะนะ แต่ว่าผสมพันธุ์กันไม่ได้สักตัว <laughs> อ๋อ แล้วก็ได้หมาตัวนี้มาด้วยนะทุกคน คอกี้ครับ ที่ผมบอกว่าผมอยากได้อะ แต่ว่ายังผสมพันธุ์ไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาอาหารให้หมากินก่อนนะ กินไปเยอะๆเลย ปุ่มไป โอเค ก็ไปครับ เราจะไปที่อีเวนต์เรืออับปางกันก่อนนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะตรงดิ่งไปที่อีเวนต์บททดสอบชุมชนนะครับ ไม่ได้เล่นซะนาน ผมว่า เราเล่นแค่ธรรมดาก็พอแล้วอะเพราะว่าไอ้ของหายากเราไม่จำเป็นต้องเอาแล้วอะ ไปเอาอย่างอื่นดีกว่านะครับ ของง่ายๆพอ แล้วก็จะได้ไม่เปลืองอาวุธด้วย เพราะไม่รู้ว่าถ้าผมไปลงไอ้ห้องแลบท่าเรือคราวนี้ผมจะเสียอาวุธไปเท่าไหร่ไง มันใช้อาวุธเยอะนะครับ หรือเราจะไปผ่านปืนดี แต่เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติเราจะไปผ่านปืน ผมว่าผมไปผ่านปืนที่ ส่วนขนส่งดีกว่า มันน่าจะมีประโยชน์กับผมมากกว่าที่ ห้องแลบท่าเรือ แต่ถ้าความรู้สึกของผมนะ ถ้าสมมติผมทำถิ่นฐานเสร็จแล้ว ผมค่อยไปห้องแลบท่าเรือก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีของอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้ครับ นั่นก็คือตู้ยานั่นเองนะ มันจะได้ลดภาระในการ ลดพื้นที่ในการเก็บของอ่ะ เราก็จะได้มีตู้ยาในการใส่ของเนี่ยครับ ผมให้คุณ อาร์ค ทู ดี Gamer นะ อีกช่องหนึ่งนะครับที่กำลังมาแรง กับเกมนี้นะ ต้อง เราเห็น เราเรียกเขาเรียกว่าอะไร เราเห็นการพัฒนาการของช่องพี่อะ จะใช้คำว่าพี่ไหม ไม่น่าจะใช่พี่ น่าจะรุ่นเดียวกันนะมั้ง ก็เราเห็นวิวัฒนาการของช่องเขามาพร้อมๆกันนี่แหละ รู้สึกว่าเขาจะเล่นมาก่อนผมด้วยนะครับ ก็ นี่แหละ ผมเชื่อว่า ไม่มากก็น้อยนะ ที่ดูคลิปผมอยู่ก็น่าจะเป็นแฟนคลับของช่องเขาเหมือนกันนะครับ ดูได้ทั้งสองช่องนั่นแหละนะ ส่วนช่องของคุณอาเขาจะสไตล์แบบหาแนวทางมาให้เราเล่นตามได้นะ ผมก็ดูนะครับ ไม่ใช่ไม่ดูเออ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ ขอพูดถึงหน่อยนะ คุณอาน่าจะไม่ว่ากันอยู่แล้ว นะครับ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวผม ผมว่าผมจะทำถิ่นฐานก่อนแล้วค่อยไปลุยท่าเรือนะ ในโหมดยากอะ่ะ เดี๋ยวขอดูรอบนี้ก่อนนะครับ ว่าผมจะใช้ของเยอะหรือเปล่าไง มีคุณแมวมาถามเหมือนกันว่าเราจะไปลุยดีไหม ห้องทดลองท่าเรือ เพราะว่าตอนนี้มีอีเวนต์แล้ว แต่ว่ามันไม่มีลดเลือดครึ่งหนึ่งใช่ไหม คือ ห้องทดลองท่าเรือเนี่ย มันจะมี buff ให้เราเลือกครับ แต่ว่า buff ที่ว่าเนี่ยมันต้องสุ่มเอานะ ดังนั้นก็ลองดู buff แล้วก็ดูภัยคุกคามก่อนนะครับ ว่ามันเหมาะกับการลงหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็นผมอะ ในกรณีที่เราอยากได้คาร์บอนคอมโพสิตนะครับ ก็ควรต้องไปอะ แต่มันจะเปลืองอาวุธมากๆเลย ผมว่าแนะนำให้เล่นแค่ sector หนึ่งกับ sector สองพอนะ แล้วก็ถ้าสมมติมี buff สองอย่างนี้นะครับ ไม่ปิดกับดักก็ว่องไวอะสองอย่างเนี้ย ควรจะเอาสองอย่างนี้นะ เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะเลยอะส่วน buff อย่างอื่นก็ลองดูได้นะครับ ลอง เลือกตามสไตล์ของตัวเราดูก็ได้นะ อันนี้ผมแค่แนะนำเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ชุมชนเนาะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยแหละนะครับ ถ้าไม่มีอะไรต่างจากเดิมก็ให้มันเป็นไปแบบนี้แล้วกันนะ แผ่นไม้ ลวดอลูมิเนียม ของที่แรกล่ะ มีอะไรบ้าง มีนี่นะครับ เฮ้ย อันนี้ได้มากกว่าหนึ่งแผ่นเนาะ คือเราสามารถติดยาวๆได้เลยเหรอ เนี่ย โหแต่เก็บไม่น่าทันแล้วอะ ห้าวัน แต้มไม่นั่นสองร้อยได้ สองร้อยคูณห้าก็แค่พันสอง ไม่น่าทันครับ เราเอาธรรมดาดีกว่า เอ้ย ไม่สิหกร้อยหกร้อย หกห้าสามสิบ เออ ได้สาม หุยได้พอดีเลยอะ แต่เล่นฝันร้ายทุกวันผมว่าไม่ไหวอะ เสียปืนเยอะแน่ๆเลย อ่ะ ลองดูครับฝันร้าย ไม่ได้เล่นนานนะทุกคน อาจจะฝีมือตกได้นะครับ เออ แล้วชุดไม่ได้เปลี่ยนมาด้วย ลืม <laughs> ดูดิ โดนตุ้มเดียว แดงเถือกเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมว่าอีเวนต์นี้มันน่าจะง่าย พอๆกับอีเวนต์นี้นั่นน่ะ ไออะไรผู้รู้ตื่นขึ้นอะไรสักอย่างอะนะ ตรงนั้นน่ะ แต่อีเวนต์ที่ไม่น่าเล่นเลยอะ หมดฝันร้ายมีอยู่สอง อ่ะ มีอยู่อันนึงก็คือไอ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนั้นไม่น่าเล่นเลยเพราะว่ามันยากมาก อันนี้รู้สึกว่าจะมีสาม wave นะ แต่ว่ามันจะมีไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรอะ กับดัก ที่ทำให้เราติดแงกครับ ตรงนี้มันจะเล่นยากหน่อย เอาจริงๆนะ ฝันร้ายมันก็เล่นยากหมดอะ <laughs> แล้วมันน่าจะใช้อาวุธเยอะด้วย ถ้ามันอื้อ ตาย ตายไหม อื้อหือ แมวเก้าชีวิต กดฮิวเลือดทัน อื้อ ดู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  คือมันก็เล่นได้นะ เสื้อผ้าพังแล้วมันก็เลยจะโดน damage แรงหน่อยอะ ไม่ได้ซีเรียสครับ ถ้าตายแล้วก็มาเก็บของได้เพราะว่ากระเป๋าดำตกตรงนี้แหละ แล้วก็มาเก็บได้นะครับ มันไม่ใช่จุดที่ห้ามตายนะ แต่แค่ว่าเราตายโชว์หลายๆ หลายๆคนที่ดูคลิปผมแค่นั้นเอง ไม่แน่ใจว่าช่องอื่นมีการตายโชว์แบบนี้หรือเปล่านะครับ อ่า ไปลุย ไอ้นั่นน่ะ เราต้องจัดการไอ้ ไอ้ตัวพุ่งพิษก่อนเนาะ แต่พอมีตัวอะไรเข้ามาใกล้มัน มันกลับไม่เล็งไอ้ตัวพุ่งพิษครับ มันไปโจมตีตัวอื่นก่อน นี่แหละมันคือข้อผิดพลาดของเกมนี้นะผมว่า มันควรจะกำหนดได้เลยว่าเราควร เราควรจะโจมตีตัวไหนก่อน หรือเราอยากโจมตีตัวไหนก่อนนะ แต่มันไม่มีไง มันออโต้ครับ มันก็จะลำบากนิดนึง โอเค ชุดพังเรียบร้อย เฮ้ย อ๋อ มันเริ่มต้นซีซั่นใหม่แล้ว มีอะไรมั่งอะชุด อันนี้มันเติมแล้วเพื่อได้อันเก่าใช่ไหม แต่เราไม่เอา เราเอา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดูได้ไหม แต่เมื่อกี้เห็นไอ้นั่นนะ กระเป๋า กระเป๋าไอ้ที่มันเป็นสะพายที่มันเป็นรูปร่างอะไรนะ เซิร์ฟบอร์ดอะ กับชุดสีแดงใช่ไหมครับ เอ่อ แต่ช่วงนี้ช็อตอะ <laughs> ช่วงนี้ช็อตนะ เดี๋ยวก่อน มันต้องห้ามใจตัวเองบ้างนะบางที มันจะสิ้นเดือนแล้วไง ต้องจ่ายหลายอย่าง อ่ะช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เราใส่ฟรีไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็มาใหม่ ท่องไว้เดี๋ยวมันก็มาใหม่ นะ เดี๋ยวลองดูก่อนดิ เดี๋ยวเผื่อแบบเปิดกล่องสุ่มแล้วได้มากระเป๋า surfboard อะ ไอกระเป๋าที่สไตล์แบบเก้งก้างเก้งก้างที่ผมชอบมากเลย นี่ผมรอกระเป๋าปาชาโดอยู่นะ ปากกาโฮอะ มันยังไม่มาเลยอะ จำได้ไหมรูปที่ผมเคยเอามาลงอะครับ รูปตกปลา รูปกระเป๋าตกปลาตามอีเวนต์ล่าสัตว์อะ แต่มันไม่มาแล้วนะ ไม่เห็นเลยอะ มันจะมาไหมนะ ต้องรอลุ้นในสิ้นปีนี้นะครับ รอบนี้ผมเก็บเอาอะไรดีเนาะ เราเล่นธรรมดาก็พอแล้วนะทุกคน เนี่ย อันธรรมดาพอครับ พิธีกรรมชำระล้าง เออ อ่ะ มา เวฟเดียว จัดการง่ายอยู่ ใช้ดาบก็พอเปลืองอาวุธอะ ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะต้องใช้ เอ่อ หมายถึงว่าคลิปที่จะลงในพรุ่งนี้เราจะต้องใช้ปืนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันต้องใช้เยอะจริงๆก็ ก็คงต้องใช้นะ แล้วก็พอ ก็คงหยุดไปยาวๆถ้ามันใช้เยอะจริงๆนะครับ คงต้องไปตามหาปืนกันต่อ โอเค อีกขออีกรอบนึงนะ เล่นสามครั้งต่อวันนะครับ แต้มมันไม่ได้สะสมแบบ จบอีเวนท์ที่แล้วแล้วมาต่ออีเวนต์นี้เลยมันไม่ใช่ มันหมดอีเวนต์ต่ออีเวนต์ไปดังนั้นเนี่ยก็คงต้องเล่นให้จบไปนะครับ ผมว่าผมจะเอา ไม้แอดนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมหรือผมจะเอาเหล็กแท่งดี เหล็กแท่งก็หายาก หรือเราจะเอาเหล็กกล้าแท่งดีวะ เอาเหล็กกล้าแท่งแล้วก็ ไปขุดไม้แอดเอาได้อะ เหล็กกล้าแท่งไหม ถ้าเป็นทุกคนจะเอาอะไรครับ สมมติถ้าเราไม่ไม่ได้แบบอยากได้ ของใหญ่ๆ แต่เราอยากได้ของเล็กๆประมาณนี้แทนนะ ผมผมเนี่ยสองจิตสองใจไม้แอด เอ่อ หรือจะเอาบล็อก เอาบล็อกไว้ทำกำแพงเลเวลห้า โอ้ยเลือกยากเนาะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน เนี่ย เนี่ยไม้แอด อิฐบล็อกนะครับ แล้วก็เหล็กกล้าแท่ง หรือจะเอาอาหารหมา แต่อาหารหมาใช้แป๊บเดียวก็หมดแล้วอะ อืมอืมอืม เลือกยากเนาะ ขอสำรวจแถวนี้หน่อยนะครับ เผื่อเอาไว้ทำคลิปนะ พวกเขาเหล่านี้นั้น ไม่ได้มี เป็นแค่ตัวประกอบแค่นั้นเหรอ น่าสงสาร ทำไมรถหว่อวิ่งวะ อ่าโอเคทุกคนก็หลังจากที่ผมเก็บของเสร็จนะครับ เราก็มาคราฟ ไอ้นี่กันดีกว่า อุ้ยไม้เก้าสิบเก้า หินเก้าเก้าเก้า นี่อันนี้ครับ ได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้เครื่องปรุงในการทำอาหารแล้วนะ ผมจะได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบัฟอาหารนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่เสร็จ <laughs> ขอทำก่อน ตั้งได้พื้นอะไรอะ ฮะ พื้นหินไม่ได้ด้วยต้องเป็นพื้นเหล็กด้วยนะทุกคน พื้นเหล็กนี่เลเวลสี่นะ งั้นตั้งไว้ข้างหน้าเลยแล้วกัน ขี้เกียจเดินไปไกล เล็งเอาหันหน้าออกดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดให้สวยๆครับ เอาเท่านี้ไปก่อน ผมว่าตั้งหน้าบ้านก็น่าดีนะ แล้วก็เอา อืม สามกิ่งได้หนึ่งเครื่องเทศ อ่ะ โอเค เรามีกี่อันนะ ยี่สิบป่ะ มา ทีนี้เราก็จะมีเครื่องเทศแล้วทุกคน ให้ปรุงอาหารนะครับ ต่อไปเราก็จะทำ เราจะ เราก็จะไปตกปลาได้แล้วนะ เหมือนที่คุณพี่คนดีเอ็กนะครับ ตกปลาก่อนหน้านี้ นะ ต่อไปเราไปทำอะไรดีอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนกลางคืนเราสามารถไปตามหาไอ้หน้าตายได้ มีพี่คนนึงมาบอกไว้ พี่หรือน้อง เรียกพี่แล้วกันนะครับ ใครที่มาแนะนำเราเรียกพี่ไว้ก่อนนะ มีพี่คนนึงแนะนำไว้ว่า ลองไปหาตอนกลางคืน มีโอกาสเจอมากกว่ากลางวันนะ อ่า แสดงว่าเกมนี้นะครับ มัน มีความเกี่ยวเนื่องกับ กลางคืนและกลางวันด้วยนะ แสดงว่าไอ้ลัทธิอ่ะ ลัทธิที่เราเจอที่ยอดแหลมหินปูนอ่ะ ควรไปหาตอนกลางคืนสินะ จำได้ไหมทุกคน มันจะมีใครเคยเจอไหมครับ ลัทธิแปลกๆที่เวลาเราชนะแล้วเราจะได้คบเพลิงมาแต่งบ้านนะ เดี๋ยวนะ เอาอันนี้มาดีกว่า เราจะประหยัดไง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ ห้องทดลองท่าเรือกันนะครับ เตรียมของมาไว้แล้ว แต่แค่แวะมาหน่อย เพราะว่าเรามี quest ตามล่าไอ้หน้าตายหนึ่งอันนะครับ จัดการซอมบี้ที่ชั้นสี่ของบังเกอร์อัลฟา อันนั้นเดี๋ยวผมจะแอบไปทำ หรืออยากดู <laughs> แล้วก็ airdrop อีกหนึ่งอันก็จะไปปล้นบ้านได้แล้วทุกคน เออ นะ ตอนนี้ลุ้นอยู่ครับว่าจะเจอไอ้ หน้าตายไหม เดี๋ยวผมต้องเก็บไอ้นี่หน่อยนะทุกคน เก็บผลไม้แล้วก็เก็บหญ้าครับ เพราะผมไม่แน่ใจว่า ผมเติมพลังงานปฏิชีวภาพไปแล้วหรือยังอ่ะ จริงๆ ถ้าจะให้คุ้มนะครับ ไปเก็บสาหร่ายแล้วมาเติมอ่ะง่ายกว่า เพราะว่าสาหร่ายหนึ่งกิ่งมาได้ห้าสิบ พลังงานห้าสิบเลยอ่ะ แต่ว่าพวกเนี้ยมันได้แต้มทีละหนึ่งไง แต่ แต่ก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ต้องนั่งเรือตั้งเรือเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยทุกคนมันได้ เฮ้ยโดนโดนพ่นใส่วะ โอเคขอบคุณคุณคุณพี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เฮ้ย เออมันมาตอนกลางคืน ไอ้หน้าตายมันมาตอนกลางคืนทุกคนเดี๋ยวผมต้องเก็บไปทำคลิปช็อตละจะได้บอกเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ตามหาไอ้หน้าตายกันนะ เออ เดี๋ยวต้องมีคนมาบอกผมแน่เลยว่าเล่นมาตั้งนานไม่ทราบเลยเอ้า <laughs> มันมันมีนะทุกคนไม่ใช่ไม่มีมันมีแบบนี้จริงๆนะครับเราเจอคอมเมนต์อะไรแบบนี้มาเยอะมากๆนะ ซึ่งคอมเมนต์แบบนั้นจะส่วนใหญ่จะไปอยู่ในกรองคำหยาบนะครับผม ผมให้ เอ ไอ ของ YouTube อ่ะมันกรองคำคอมเมนต์ที่แบบว่า ให้ให้ให้ เอ ไอ เขาจัดการเอาเองอะไปกรองไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตรวจสอบอีกทีว่าคอมเมนต์ไหนที่แบบ เอ ไอ กรองผิดเราก็จะได้เอามาเข้าสู่ในระบบแทนนะครับ แต่ถ้าไหนแบบมันหยาบจริงๆตามที่ เอ ไอ เขาคัดกรองไว้เราก็ปล่อยไปเลย <laughs> นะ อืมอ่ะโอเค เจอหน้าตายแล้วครับ เรียบร้อย นะเนี่ยเวลาแบบตั้งใจตามหาไม่ค่อยเจอหรอกพอแบบแวะมาดูแป๊บหนึ่งอ้าวเจอเฉยเลยก็โอเค ถือว่ามันได้กระเตื้องไปอีกนิดนึงนะครับ ก็เหลือแค่ไปลุยบังเกอร์อัลฟาชั้นสี่แค่นั้นเองนะ ส่วน airdrop เหลืออีกหนึ่งอันเนี่ย เดาๆว่าถ้าเราออกไปปุ๊บเราอาจจะเจอ airdrop เลยก็ได้นะ ถ้าเจอจริงๆจะดีมากนะครับแต่ว่ายังไงเราก็คงต้องตรงดิ่งไปที่นี่ก่อนนะ ห้องแลบท่าเรือก่อนเพราะว่าเรา เราเตรียมของมาแล้วอะไม่อยากกลับบ้านแล้วนะ ฮัลโหลเจอจริงด้วยทุกคน ไปเลยครับ ก็เก็บของเท่าที่จำเป็นพอนะ อะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องเก็บ นะครับ ของเต็มบ้านแล้ว หมายถึงของผมนะเต็มบ้านแล้วขอเคลียร์ก่อนครับ จนกว่าเราจะสามารถครับ เอ่อจนกว่าเราจะอัปเกรด อัปเกรดกล่องนะให้มันสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นมากกว่านี้นะครับเราจะได้ มีพื้นที่ในการเก็บของเยอะขึ้นเนาะเออ ก็อาจจะเห็นผมไปห้วยป่าเยอะขึ้นนะครับเราเอาดาบทุกคนเอาดาบก่อนแล้วก็เครื่องยนต์พอมั้ง กระป๋องสีไม่เอาครับอิฐบล็อกไม่เอา ใบเลื่อยก็ไม่เอา แล้วเราจะเอาแทนอะไรอันนี้พอ โอเคผมกำลังคิดว่าผมเอาอาหารหมาหนึ่งอันหนึ่ง หนึ่งชิ้นมาพอหรือเปล่า sector ละชิ้นพอไหม ไม่รู้เหมือนกันต้องลอง อ่า ตัวกัดเร็ว เอานี่ดีกว่า ทีเดียวตาย ก็ดีเหมือนกันนะได้ไปลุยที่ห้องทดลองท่าเรือนะครับแต้มฤดูกาลมันจะได้ขึ้นไวหน่อยเพราะว่าเราเจอซอมบี้เยอะไงและซอมบี้แต่ละตัวมันให้ค่าแต้มมันเยอะ ดีกว่าไปฟาร์มตามป่าเนาะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ไป ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับผม บ๊ายบาย
ตอนเธองอนเธอดูน่ารักจังอยากให้งอนแบบนี้นานๆแล้วฉันเป็นคนชอบงอคนน่ารักอย่างนั้นช่วยงอนฉันนานๆ